สวัสดีจ้าพ่อ
มาหยังมาเนาะคือมายามนี้
<laughs> เฮ็ดหยังอยู่พ่อว่างบ่จ้า
โอ้ยก็ว่างอยู่นั่นแหล้วมันบายก็บ่ว่างจังไดนองานเบิดตัว
อือพอดีล่ะสนะว่าสิมาขอรัฐบาลไทยมื้อนี้น่ะ
เอ้ยรัฐบาลไทยเหรอ
ซัมซ่ากำลังว่างนี่อีกจักหน่อยสิบ่ว่างอีกแล้วดินี่
นั่นแต่ละคนงานหลาย
เอา <laughs> เมื่อวานก็ฮอดบ่ได้โทรหาซ้ำโอ้ยยากคักจักอิหยังเป็นหยังแหน่
ยังมาสิได้สิได้เสียงซองบ่เฮ็ดว่าเอ้ยบ่โทรหา
เป็นหยังล่ะพ่อ
เรียกเขาจะเพิ่นจะคือแล้ว
ป๊าดคือเว้าเป็นตาหนูถือค่ายแท้บาดนี้
ออก ออกทั้งสามปูพุ่นแหล้วเสียงซอง
ป๊าดแตกกระจุยกระจายเลยบ่
เออพวกเขาจะได้สามตัว
โอ้ยตายแล้วนี่ เอฟ ซี ได้ยินหายหนูแล้วล่ะมั่งป่านนี้
เออเฮาบ่ว่างให้ยังไงกัน
<laughs> ได้เฮ็ดไว้ไปละพ่อรัฐบาลไทย
เฮ็ดอยู่มีคือเก่านั่นแหละ
อืมปึ๊บปั๊บก็ได้โลดติ
เออเมื่อวานนี่ ก็ที่เสียใจน่ะบ่รถคันแรกก็สองสองเจ็ด
ฮะโอ้ยศูนย์เด้ศูนย์เด้
จังว่าโอ้ยปลาร้านั่นมันดอก
มื้ออื่นสิมีโอกาสอีกบ่ล่ะมื้ออื่นหั่น
เออที่เก่ามันด่า
แม่นบ่
เออ
<laughs>
เลขมันเคยเข้ามันก็ที่เข้าคือเก่า
อ้าวสั่นว่าเดี๋ยวลาวเดี๋ยวค่อยเอามื้ออื่นสั่น ยากปานใดก็สิเจียดเวลามาสัมภาษณ์พ่อสุระให้ เอฟ ซี ดอกมื้ออื่นนี่คือสิพลาดบ่ได้ดอกคันได้ยินจั่งซี้แล้ว
โอ้จักลากันมือบ่สัมผัสกันมันออกมาจาก
<laughs>
กันมือไหนปล่อยพามันออกมาจาก
โว้ยคือเป็นจั่งซั้นน้อบ่ได้ดิแบบนี้
มันเป็นจังไงแหละ วันนี้ เลขงวดงวดนี้มันคืองวดมหันต์ในเทียนสอง
หมายถึงว่าลงตัวเก่าบ่
เนี่ย
โอ้คือสิมาลงตัวเก่าบาดทีนี้
บ่แม่นลงตัวเก่าลงตัวใหม่อยู่แต่มันคือเลขงวดมหันต์ไง
มันคือ
เอองวดมหันต์มันได้สองศูนย์มันตรงกันแปดเก้าศูนย์บ่
ค่ะ
เออ ศูนย์นึงกับแปดเก้าศูนย์ศูนย์นึงกับแปดเก้าศูนย์เนี่ยบ่ศูนย์มันมาล่างเห็นบ่
อืม
อืมครับแปดแปดมาบนเห็นบ่
ค่ะ
อืมเรื่องมันจะคือกันคือกันงวดมหันต์
อ้าวอ้าวคือก็คือตัวซั่นน่ะ
งวดนี้มันจะเป็นห้าหกเจ็ด และก็ห้าหกเจ็ด
โอ้สองสูตรมาลงตัวเดียวกัน
เนี่ย
ห้าหกเจ็ดติ
อืม
เด่นแฮงที่สุดคือหกบ่
หกบาบาเขาก็ตีเลขศูนย์นี่หกมันสิเป็นบนเจ็ดสิเป็นล่างเนาะ
อืม
แต่ว่าแต่ว่าอย่ามันหกเจ็ดเจ็ดหกงวนยันกอดข้อกันมาเว้ย
โอ้ยว่าสิเป็นตะออกหกเจ็ดเจ็ดหกบอก
แม่น
เอา
พอมันเคยมีที่เมื่อสิบปีที่แล้วมันลงแบบนี้ละสูตรนี่นะมันออกหกเจ็ด
จ้า
แต่มันเป็นเลขล่าง
อืม
แต่มันมาจับคู่กันมามันลงล่างนะอะไรวะ
ค่ะ
หกเจ็ดเม็ดเดียวเนี่ย
โอ้ ถ้ามาสิลงลางโลดติ
แม่น อันมาคู่กันของกับเจ็ดนี่เป็นเลขล่าง
ค่ะ
อืม แต่มันเรียกแต่มันที่มาออกตองคือเก่าจะไปเจ็ดเจ็ดหกหกหาหาสินะ
อืมเมื่อกี้ออกแปดแปดแล้วคือสิเป็นเจ็ดเจ็ดอีหลีซะบ่ล่ะ
จากนี้
<laughs>
เห็นว่ามันว่ามัน แปดเก้าศูนย์แปดเก้าศูนย์มันหมด
ค่ะ
เก้าเราจับคู่แต่เขาได้สามคู่หมดเลขตองกับมีแปดมีมีศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์แปดศูนย์เนาะ
ค่ะ
แต่พอมาเข้าศูนย์พอมาแปดศูนย์ดิ
อืม
ชอบส่วนตัวเก้าเก้าเก้าสินะ
จ้าจ้าพอมักเลขเก่างวดเมื่อกี้หันก็เลยจับจะเก่าซะส่วนใหญ่
แม่นก็เลยก็เลยบ่จับตัวแปดแปด
จ้า
อันจับไปหอดสี่คู่มันก็ ว่ามันก็ถือตัวเนาะ
โน้ยก็ถูกแล้วเนาะ
เลขมันมาแข้งเฮาจับบ่ได้สิ
<laughs> ด้วยความที่เราไม่ชอบ
เออแม่นเฮาบ่สอบ
บาดนี้งวดนี้สิจับให้บ่งวดนี้สิจับเบิดทุกโตบ่มื้อนี้
เฮาบ่สอบ ตามคาดคะเนเนาะ
ค่ะ
ตามคาดคะเน เลขงวดนี้ มันสิมีอยู่ อันว่าคู่เดียวมันก็สิโพดไปนะ
อืมก็สิโพดเลยเถาะเฮ้อ คู่เดียววันนี้
เออกันว่าคู่เดียวมันก็สิโพดไปนะ
ค่ะ
มันออกวันศุกร์เหมือนเดิมเนาะ
จ้าพ่อ
เลขออกวันศุกร์ มันก็มันก็เกี่ยวมาหาเลขหกเลขเจ็ดที่เก่าน่ะเนาะ
อืมวนอยู่แต่หกกับเจ็ดนี่ล่ะติ
อืม แต่ว่าเลขนี่มัน ออกตองแปดมันสิบ่เหลือจักตัว
เป็นแต่ยังอยู่อยู่ที่เลขแปดหนูว่า
เออมันคืออยู่ในเลขแปดนี่ ถ้าเลขแปดมามาลักลอยกันมา
อืมถ้ายังเหลือสิเป็นหลักร้อยติ
แม่น คันเหลือคันเหลือก็จะเป็นหลักร้อย
ค่ะ
หลักร้อยหลักร้อยนี่แปดกับสาม
หลักร้อยเป็นแปดกับสาม
แปด สาม เนี่ยร้อยหลักร้อยนี่แปดกับสาม ระบาดนี่จับคู่นี่เนาะจับคู่นี่จับหกเจ็ดนี่แหละไป
อืมจับมาให้อีกแน่คือจะสิเอาแคนเลยเถอะ
บอกเอาเอาเด่นไปก่อนเด่นหกกับเจ็ดนี่
ได้ค่ะเด่นหกกับเจ็ดค่ะ
เจ็ดเป็นล่างบนไปเลย
ได้ค่ะ
พอเหลียงบ่หลายตัวนะจับเลขสามตัวไว้สองคู่
ค่ะ
เบิ่งเอาดีๆเด้อไปสิเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดหกเจ็ดสาม
หกเจ็ดสาม
เออสามหกเจ็ดหกเจ็ดสามนี่ก็ได้ซื้อวนอยู่นี่ล่ะ
ถ้าว่าสามเป็นหลักร้อยคือสิเอาสามหกเจ็ดจ้ะ
บาท เอากับโบแมนคือเลขเข้าเข้าสิให้สามเป็นหลักร้อยอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
อืมมันเป็นหลักร้อยอยู่แล้วก็จะเอาเป็นสามหกเจ็ดสิก็ได้นะสามเจ็ดหกยังซื้อวนเอานะ
สามหกเจ็ดเนาะ
เออตรงมานี่สามหกเจ็ดสินะ
ค่ะ
สามหกเจ็ดแล้วก็แปดหกเจ็ด
แล้วก็แปดหกเจ็ดค่ะ
เออเอาเจ้าไปสองคู่ในสามตัว
สิเป็นตะเลี่ยงอีกเราบอกงวดนี่
ห่วยมันลักษณะนี้มันโบตองกับเลี้ยงแล้วดิ
อืม
อันมาตองก็จะเรื่องจับกันไปมาตองกับเจ็ดเจ็ดหกหกห้าห้าสินะ
เจ็ดเจ็ดหกหกห้าห้า
เออเป็นเอาจับบ่เบิดแต่จังมันลอยออกว่าเมื่อหัน
ค่ะ
ก็มันเปลี่ยนนั่นล่ะมันติดเนี่ยมันชื่อเพี้ยนทองวานล่ะมันติดตรงกับเพิ่นน่ะนะ
จ้าจ้า งวดนี้เพิ่นสิลงพื้นที่อีกบ่บูสิได้จอบไว้อยู่ดอก
ฮะ
งวดนี้เพิ่นสิลงพื้นที่อีกบ่ดอกสันดอกสิได้จอบทะเบียนรถอีกอยู่งวดนี้
บ่ <laughs> ยังอันนั้นเด้อบ่ทันออกเลย
อันไหนพ่อ
อันที่พระเจ้าอยู่หัวมันไปอันขี่เครื่องบินไปเยี่ยมยังประเทศยังนี่
โอ้
นี่เลขเลขเลขเครื่องบินนั่นเจ็ดสามกับหกเจ็ด
เจ็ดสามกับหกเจ็ดอ๋อ มันก็มาตรงหกเจ็ดเท่าสั่น
เออเห็นเบิ่งข่าวหมดเช้านี่เนาะเขาบอกเขาบอกนี่ข่าวหมดเช้า
เจ็ดสามก็มีเด่นในเลขสามตัวเฮานี่
เออนี่แหละจังมันเกิดมาตรงกันอยู่แต่ว่ามันบ่ทันได้ออกตัวนี้เขาเรียกว่าปกติจะออกแกจังหวัดว่าหันละมันบ่ออกไง
จ้าจ้า
งวดนี่ครับมันลอยหลัง
ค่ะ
อืมนั่นแหละเลขจับไว้แล้วสามคู่โอ้สองคู่เนาะเลขสามตัวเนาะ
จ้าพ่อ
นั่นแหละ เลขที่ชอบส่วนตัวเนาะชอบส่วนตัว หกเจ็ด
หกเจ็ดค่ะ
อืมหกเจ็ด แล้วก็จับคู่คู่ข้ามเสียนไว้เจ็ดห้าหนึ่งคู่
เจ็ดห้า
อืม เจ็ดห้าหนึ่งคู่เลขตองกัน ก็เลขตองกันจับตามนี่แหละตามที่มันมีมานี่แหละ เจ็ดห้ากับ หกเจ็ดเนาะ
จ้า
เออเอาทำนี่แหละเพราะว่าสู้มันใช้สิหมุนยังไงก็หมุนเอานะ
โอ้พ่อจับเลขจับคู่ให้แค่สองหางหนึ่งบอกหกเจ็ดกับเจ็ดหาซ้ำนี่บอก
แม่ แม่
โอ้ คือสิแขนแทนล่ะ
เอามันมามันเป็นจังซี่เด้เฮาสิจับไปใส่หลัง
อืมได้ซ้ำนี่ที่หมุนไปใส่ก็ได้ซ้ำนี่บอก
ก็ได้ซ้ำนี้กันสมมุติว่าเอา ถ้าใครชอบหมุนหกประตูก็หมุนเอาหมุนเหรียญหกประตูไปโหลดนี่
ค่ะ
หกเจ็ดสามหกสามเจ็ดยังพวกนี้นะ
จ้าจ้า
นี่แหละคันไผมักสอบ ซื้อหกประตูก็หมุนล่องเบิ้งนี่
อืม
ลงทุนจะทราบบาทอะไรก็ไรอีกตัวมันออกเรื่องโซตั้งเก่ง
ค่ะ <laughs> ก็ได้กำไรอยู่แล้วล่ะค่ะมันออกหัน
เออนั่นนี่ นั่นแหละจับไว้บ่ต้องบ่ต้องจับหลายดอกกันไผมากกะคือจับไว้นี่ฮะคือแปดหกเจ็ดนี่เนาะ
ค่ะ
แปดหกเจ็ดนี่เอาสมมติไผสอบแปดหกก็ซื้อไผสอบแปดเจ็ดก็ซื้อจังซี่นะ
อืมจ้าพ่อ
แต่ว่าหกเจ็ดน่ะมันยืนอยู่แล้ว
ค่ะ
เลขหกเจ็ดมันยืนอยู่แล้วมันไม่หนีไปไหน
ค่ะ
เราหาช่อยมามามาสวมใส่มันซื่อๆนะ
ค่ะพ่อ
บาทขันลักลอย ลักลอยเฮ็ดออกมามันก็ได้สามกับแปดนะ ก็ได้จับเอามาใส่กันให้มันเบิดนะ
ค่ะ
นะ มันก็บ่หลายตัวดอกสังเกตเบิ่งเอาดีๆ เลขไม่ได้มากเลย ถ้าตองนะถ้าตองมาถ้ามันจะอยู่ตำแหน่งเดิมมันก็คือห้าห้า
ค่ะ
เลขห้าห้าเป็นเลขตองเด่นที่เด่นห้าห้าเพราะว่าเมื่อกี้มันออกตองแปดแปดมันออกเลขคู่
อืม
มันจะออกเป็นตอง ตองคู่เหมือนเดิมมันก็เป็นไปไม่ได้
ค่ะ
เออมันก็ต้องออกตองขี้
อื
นะ
ม
ไม่ตองขี้ก็เลขพี่เลขน้อง ประมาณนี้สิล่ะ
ค่ะ
อืม มีอย่างแต่เลขวิ่งเลขเด่นหกกับเจ็ดนี่ มาแน่นอน
พู้นน่ะบู๊ยมาแน่นอนติ
มาแน่นอนหกกับเจ็ดไม่เหลือ
อืมหกยังอยู่อยู่ติงวดนี่ติ
หกยั่งหกเป็นเลขเด่นบนด้วย
จ้า
นะถ้าเกียรติถ้ามันเกียรติกับหกมันกอดคอกันมามันจะมันจะส่วนกันลงล่าง
ค่ะ
อืมแต่เท่านั้นตัวถ้ามันลงล่างอ่าถ้ามันลงล่างหกเจ็ดมันมาหกเจ็ดบนมันก็จะเป็นหาหาในตัว
เท่านั้นตัว <laughs>
เฮ้จะไปใส่ไปใส่ได้ดิเพราะว่ากันสูตรแบบนี้ถ้ามันลงแบบนี้มันมาตลอดเลย
ค่ะ
แต่เฮาหักบ่เฮาหักบ่คิดว่ามันสิออกเลขแปดแปดมาเก้าเก้าหลายกว่า
จ้าพ่อ
อันว่าอันว่าศูนย์เก้าเฮากลายเป็นศูนย์หกถ้ามันกลับบ่กระเทียบ
<laughs>
โอ้ยมันวาสนาเนาะนี่วะวาสนาและซาจ๋าขี่หาย
อืม
ขี่หายขี่หายเฮีย
<laughs>
ไปหาพรตักกันได้บ่ายเอาละเอาไปพิจารณามาก่อนเดี๋ยวสิการกองให้ยีดอกมือนี่ก่อน
ได้ค่ะพ่อ
เออเดี๋ยวสิอ่านอันก้าวก้าวเทวบุตรเทวดาไว้ยีดอกยังคือบ่มาหาจากเทื่อช่วงนี้
<laughs> งวดนี้สิบ่เจียดเวลามาหาเฮาในบ่ท่านเทวดานี่
เออจังหวะนี่แหละหวังอยู่ดอกหวังเทวดามาหาอยู่
ค่ะ
เพิ่นสิว่าจังไดห่วยบัดถ้าเบิ่งเด้อแต่สมมุติว่าถ้าเกิดฝันจังมื้อนี่ห่วยแม่นอีหลีเด้กันเป็นแบบนี้
อืม
คันได้ฝันนี่คันบ่คนบ่ค่อยฝันบ่โดนๆบ่ฝันบ่ฝันจังเทื่อนี่คันได้ฝันนี่ห่วยสั่งก๋วยเตี๋ยวกินได้โลดแล้ว
ตรวจแล้ว
เออคันฝันนะ
ค่ะ
อืมคันบ่ฝันกับยาวไปยาวไปอย่างนี้ยาวไปลูกพี่ยาวไปโลด
กัน <laughs>
เป็นยังไงจังว่าเพิ่นไปซ้ายจังว่าเพิ่นคือบ่ว่างคือบ่มาหาจักเทื่อจังว่าจังโอ้บ่กินน้ำกินในเหี่ยวกับบ่เหี่ยวมาให้ฮ้อนก็ฮ้อน
ค่ะ
เออฮ้อนหูดับตับแตก
ฮ้อนอีหลี
อืมใกล้สิได้ถือกระตาห่วงไปหาเก็บตับแล้ว
<laughs> ตับแตกติ
ฮ้อนจนตับแตกหมดแล้วนะ อ่ะนี่แค่นั้นละ
ค่ะพ่อ
อ่าไว้พ่อในจักน้อย ผู้ใดก็มาฟังคลิปนี้ก็ได้กดไลค์กดแชร์ให้น้ำแน่
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ทางช่อง
แม่นแล้วจ้า
เออส่วนเสี้ยนนี่บ่เป็นหยังดอก
<laughs> เป็นกำลังใจให้คือเก่าหั่นล่ะ
<laughs> นั่นแหละ มาละกดไลค์กดแชร์เพิ่นแน่เซียนส่องกระไรนี่ช่วงนี้เพิ่นให้งานหลาย หาเงินหาทองหลายงานโอ้ยจะได้กลายเป็นเศรษฐี
สาธุไวๆแน่แม่เป็นไวๆแน่
โอ้ย ยังน้อยยังหนุ่มอยู่ดอก
<laughs> ไว้ก็อยากเป็น
จะเสียรวยไว้แล้วสอ
อยากเป็นเศรษฐีไวๆเด้นี่
บ่มันเมื่อยบ่
สิได้ใส่สิได้ใส่เงินท่านสินี่สิไปเป็นยามเฒ่าสิได้ใส่บ่
เอ๊ะ อ่อนยามมันสิรวยหรอกนะคน
จ้าพ่อ
ฟ้ามืดกะคงบ่ดน เห็นสลาตะเวนยามเศร้าเขายังว่า
นั่น <laughs> โอ้ได้ฟังหลายบทเพลงคักมื้อนี้
นั่นแหละวันนี้แจ้งวันหน้าวันหลังก็มืดวันนี้มืดวันหลังมันก็แจ้ง
<laughs> ค่ะ
เออมันมันไม่ได้มืดไปตลอดดอก
ค่ะพ่อ
ต้องให้กำลังใจตัวเอง
ค่ะ
ว่าสักวันหนึ่ง เราก็ต้องมีความหวัง
ค่ะ
ลืมตาอ้าปากได้ นั่นแหละ มีงานอะไรก็ทำ
ค่ะ
อย่าเกียจ พอให้ได้เงินมาบาทหนึ่งห้าสิบสตางค์มันก็เอามาเพิ่มกัน
ค่ะพ่อ
ขาดบาทหนึ่งก็ไม่ถึงหมื่นนะ
ถูกต้องค่ะ
<laughs>
<laughs>
อ้าวอยู่ดีมีแห้งแข็งแรงสุขสุขคน มีเงินมีทองใส่จะได้ขาดกระเป๋าเด้อสาธุ
จ้า ขอขอบคุณพ่อจ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ